สวัสดีค่ะ รสาพากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้อยู่ที่เบอร์ลินประเทศเยอรมนีค่ะ สถานีรถไฟ ของเยอรมนีค่ะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับหัวลำโพงบ้านเราเนาะที่มันจะเป็นจุดเชื่อมต่อที่จะไป ประเทศต่างๆ หรือว่าจังหวัดต่างๆของเยอรมัน ซึ่งข้างในอะค่ะจะใหญ่มากแล้วก็จะเป็นเหมือน shopping mall มีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยที่สำคัญมีอาหารไทยทานด้วยค่ะ ส่วนรอบๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นใจกลางเมืองของเบอร์ลินเนาะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นรัฐสภาเป็นตึกเก่าแก่ของที่นี่ แล้วก็ตรงเนี้ยจะมีแม่น้ำที่คั่นระหว่างเยอรมนีตะวันตก แล้วก็เยอรมนีตะวันออกเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยทั้งสองเนี่ยเขามารวมกันได้ประมาณ 30 กว่าปีแล้วนะ แม่น้ำตรงนี้ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำที่เคยกั้นระหว่างเยอรมนีตะวันตก แล้วก็เยอรมนีตะวันออกที่เป็นเส้นเขตแดนนะเนาะ ซึ่งก็มีคนจากฝั่งตะวันออกเนี่ยหลายคนที่ต้องมาจบชีวิตลงที่นี่ เพราะว่าพยายามที่จะว่ายน้ำข้ามผ่านมา แล้วก็ โดนทหารที่เฝ้าอ่ะยิงเสียชีวิต ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเรื่องหนึ่งแต่ว่าณวันนี้เขาก็มารวมกันได้ตั้งแต่ปี 1989 แล้วค่ะ อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะคะของสถานี รถไฟของที่เยอรมนีค่ะ ที่เบอร์ลินเนาะก็ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแล้ว แล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกนะ ไม่ลำบากเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นสภาพโดยรอบค่ะ ตึกรามบ้านช่องของเขา อากาศหนาวมากค่ะ ตอนนี้มือแข็งแล้วต้องใส่ถุงมือไว้ตลอด เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูสถานีรถไฟที่เบอร์ลินนะคะ เสียงอาจจะแบบว่าสั่นๆนิดนึงนะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก อันนี้คือมือแข็งไปแล้วอะ กำลังเข้ามาแล้วค่ะ ก็ ที่นี่เขาประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสกันแล้ว สวยงามน่ารัก แล้วก็ เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆนะคะ ซึ่งที่เนี่ย นอกจากสถานีรถไฟแล้วอ่ะ เขาก็ยังมีแบบว่า ร้านรวงที่เป็นร้านเสื้อผ้าหรือว่าร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นป้ายที่แสดงว่า คุณจะไปที่ไหน เวลากี่โมงก็เหมือนในสนามบินเลยอะแต่ว่า ก็ต้องตั้งใจดูนิดนึงนะ เพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้เราก็ยังแบบว่ายังก๊งๆที่ต้องดูก็คือพวก อักษรว่าเลขขบวนอะไรแล้วก็เวลาออกเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าใครที่กำลังจะมาเที่ยวด้วยตัวเอง backpack อะไรเงี้ยเผื่อเวลาไว้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะมาเดินที่นี่ถ้าไม่เคยมาจะได้ ดูว่าสถานีตัวเองที่ต้องเดินเดินที่ไหนเพราะจริงๆเราก็ยังแบบว่าเรายังไม่แม่นเราก็จะต้องเดินตามคุณของเราตลอด อันนี้ก็จะเป็นร้าน นาฬิกา ร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีช้อปปิ้งเยอะแยะเต็มไปหมดเดี๋ยวให้ไปดูฝั่งนู้น สภาพโดยรอบค่ะ จริงๆนี่คือสถานีรถไฟเขานะ ก็เหมือน shopping mall บ้านเราเลยแหละ ร้านอาหารตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟ ร้านอาหารเอเชียจะอยู่ด้านในมีเบอร์เกอร์คิงมีซับเวย์ มีเลเว่นี่จะเป็นเหมือนกับเป็น grocery เป็น ร้านค้าของชำบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้นคริสต์มาสสูงมาก ก็ยิ่งใหญ่อลังการดีค่ะมีร้านเครื่องสำอางที่แบบว่าสามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ระหว่างที่แบบรอรถไฟเนาะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยค่ะก็จะเป็นรางรถไฟที่รถไฟจะเข้ามาจอดซึ่งที่เนี่ยค่ะเขาจะมีทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะ มีร้านหนังสือร้านรวงที่แบบเอาไว้ให้เราได้ซื้อหนังสืออ่านแล้วก็คอยช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารหน้าตาก็จะแบบดูน่ากิน นะอันนี้เป็นน้ำผลไม้ค่ะส่วนราคาก็ไม่ต้องพูดถึง ประมาณ 4-5 ยูโรประมาณนั้น อันนี้แรปก็จะอยู่ที่ 4.2 ยูโรค่ะณวันนี้นะ อันนี้เป็นร้านขนมปังเขาก็จะทำกันสดๆเลย ซึ่งแบบว่าคนที่นี่เขาจะชอบกินขนมปังที่แบบทำสดใหม่ๆนะมันจะกรอบๆแล้วมันก็จะกรอบนอกนุ่มในอ่ะนี่ขนมปังน่ากินมากอ่ะ มีเค้กบ้านเขาก็จะประมาณนี้ค่ะมีไม่เยอะ ลายขนมปังเนี่ยจะเยอะกว่าประมาณแบบ 10-20 อย่างอ่ะแต่เค้กก็คือมี 4-5 อย่างแค่นั้นเนี่ยดูสิหน้าตาน่ากินมากเลย เดี๋ยวต้องซื้อฝากคุณของเราหน่อยละนางน่าจะหิวมา จะบอกว่าถ้าจะมาเดินทางท่องเที่ยวที่เบอร์ลินเนี่ยค่ะไม่ต้องกลัวอดเลยนะพกตังมาอย่างเดียวเพราะว่าของกิน เพียบพร้อมอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นซูชิ อาหารจีนอย่างเงี้ยมีครบถ้วนไม่ต้องกลัวอดเลยค่ะแล้วก็ สถานีรถไฟบ้านเขาค่อนข้างใหญ่มากๆแล้วก็ ถ้าไม่ได้พกเสื้อผ้ามาหรือผ้าพันคออะไรที่มันแบบไม่รองรับกับอากาศหนาวเนี่ยก็หาซื้อที่นี่ได้เลยเพราะว่า shopping mall เพียบ